การ์ตูนนิติวิทยาศาสตร์ตอนที่ 5 ฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายพิสูจน์ได้
อ๋อจดหมายลาตายก็แสดงว่าผู้ชายคนนี้ฆ่าตัวตายนะสิครับลุงหมอ
น่ากลัวจังเลย ทำไมถึงกล้าฆ่าตัวตายก็ไม่รู้นะคะ
จดหมายลาตายนี่ถือว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่จะช่วยบอกถึงสาเหตุว่าทำไมถึงเลือกที่จะตาย แต่ไหนดูสิ โอ้ในจดหมายเขียนระบายถึงความอึดอัดคับข้องใจและตัดพ้อชีวิตของตัวเอง ถ้าเราดูจากหลักฐานนี้ก็สามารถสันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่าผู้ตายอาจจะฆ่าตัวตายเองไม่ได้ถูกใครฆ่าตาย
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาพิสูจน์หลักฐานกันแล้วสิครับลุงหมอว่าใครเป็นคนฆ่าเขาตายเพราะมีจดหมายลาตายเป็นหลักฐานอยู่แล้ว
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะเพราะการฆ่าตัวตายถือเป็นการตายผิดธรรมชาติอย่างหนึ่ง จึงต้องมีกระบวนการชันสูตรพลิกศพ เพราะในบางคดีคนร้ายก็ใช้จดหมายลาตายมาหลอกเจ้าหน้าที่ให้เข้าใจว่าเป็นการฆ่าตัวตายแทนที่จะเป็นการฆาตกรรม ฉะนั้นต้องให้แพทย์มาตรวจร่างกายภายนอกดูว่ามีบาดแผลจากการต่อสู้ป้องกันตัวหรือไม่ ซึ่งจะบอกได้ว่าผู้เสียหายได้ดิ้นรนต่อสู้ไหมเช่น อาจจะมีร่องรอยโดนบีบคอ บาดแผลที่เกิดจากการตีด้วยวัตถุแข็ง หรืออาจมีหลักฐานแสดงให้รู้ว่าถูกผลักตกลงน้ำหรือเสียชีวิตก่อนลงน้ำ เพราะถ้าชายคนนี้ฆ่าตัวตายจริงๆก็จะไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยอื่นๆบนร่างกายของเขาเลย นอกจากนี้ การผ่าศพพิสูจน์ยังสามารถบอกได้อีกว่า ในขณะที่อยู่ในน้ำผู้เสียชีวิตยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ โดยการตรวจหาโคลนหรือเศษดินที่อยู่ในหลอดลมและปอด การหาปริมาณน้ำในกระเพาะอาหาร หรือการพบน้ำร่วมกับฟองอากาศในปริมาณมากในปอดสิ่งเหล่านี้แหละที่แสดงถึงการฆ่าตัวตาย ซึ่งถ้าเจอสิ่งที่ลุงหมอพูดมานี้ ก็สันนิษฐานได้ว่าผู้เสียชีวิตยังมีชีวิตอยู่ขณะอยู่ในน้ำและเสียชีวิตโดยการจมน้ำ ไม่ได้โดนใครฆ่าก่อนแล้วค่อยนำศพมาทิ้งในน้ำนั่นเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอครับ
และเพื่อมาให้เด็กๆงงนะลุงหมอจะขออธิบายถึงสองคำนี้ก่อนละกันนั่นก็คือสาเหตุการตายและพฤติการการตาย สาเหตุการตายก็คือเหตุผลที่บอกเราว่าอะไรทำให้ตาย ซึ่งทางการแพทย์สาเหตุการตายจะมีอยู่ 6 อย่างด้วยกันคือ 1. ตายด้วยโรคทางธรรมชาติเช่นโรคหัวใจ โรคปอดอักเสบโรคพิษสุราเรื้อรังโรคไตวาย โรคที่เป็นมาแต่กำเนิดหรือโรคมะเร็ง 2. ตายจากการบาดเจ็บและความรุนแรง เช่น เสียเลือดมาก เนื่องจากถูกแทงที่อวัยวะสำคัญด้วยมีด การบาดเจ็บจากการถูกตีด้วยวัตถุไม่มีคม หรือบาดแผลจากการถูกกระสุน หรือแรงระเบิด 3. ตายจากสารเคมีหรือสารพิษ เช่น ยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืช สารเคมีจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือยาเสพติด 4. ตายจากการขาดอากาศ เช่น การสำลักอาหาร ถูกปิดปาก ปิดจมูก หรืออยู่สถานที่ที่ไม่มีอากาศหายใจ 5. ตายจากพลังงานกายภาพ เช่น ไฟฟ้าดูด ฟ้าผ่า หรือไฟคลอกเป็นต้น 6. การตายที่มีลักษณะเฉพาะอย่างเช่น การตายจากการถูกรัดคอ แขวนคอ หรือจมน้ำ ซึ่งการตายพวกนี้จะมีลักษณะหรือกลไกการตายที่แตกต่างกัน เช่น แขวนคอ หรือถูกกดรัดที่ลำคอ เป็นการขวางทางเดินหายใจ ไม่ให้อากาศไหลไปที่ปอด และไม่ให้เลือดไหลไปเลี้ยงสมอง ในขณะที่การจมน้ำจะทำให้มีปริมาณน้ำในปอด มีมากกว่าปกติทำให้ปอดไม่สามารถสร้างออกซิเจนได้ ส่วนพฤติการการตายหมายถึงเหตุแวดล้อมที่ทำให้เกิดการตาย โดยจะมีทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกัน 1. ฆ่าตัวตาย 2. ถูกผู้อื่นทำให้ตาย 3. ถูกสัตว์ทำร้ายตาย 4. อุบัติเหตุ และ 5. โรคธรรมชาติ พฤติการการตายเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในคดี โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะต้องพยายามรวบรวมและตรวจสอบพยานหลักฐานของพฤติการการตาย โดยรวบรวมข้อมูลจากพยานบุคคล และพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นคดีฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม อาจต้องใช้หลักฐานและข้อมูลต่างๆ มาประกอบเพื่อหาพฤติการการตาย คดีฆาตกรรมสามารถจัดฉากให้ดูเหมือนเป็นคดีฆ่าตัวตายได้ เพื่อผลประโยชน์บางอย่าง เช่น เรียกร้องเงินประกันชีวิต หรือผลประโยชน์อื่นๆนั่นเอง และนอกจากนี้การตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุยังสามารถช่วยในการหาพยานหลักฐาน เพื่อชี้ให้ชัดว่าถูกฆาตกรรม หรือเป็นการฆ่าตัวตาย เช่น การตรวจหาร่องรอยการต่อสู้ ระหว่างคนร้ายและผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ การตรวจหาร่องรอยถูกลากลงน้ำหรือว่าถูกลากไปในที่อื่นๆ การตรวจรอยเท้าหรือรอยรองเท้า และอย่าลืมตรวจดูว่ามีจดหมายลาตายตกอยู่ในสถานที่เกิดเหตุด้วยหรือไม่ ถ้ามีแล้วก็ต้องนำจดหมายดังกล่าวมาตรวจพิสูจน์ลายมือเขียนของผู้ตายด้วยนะ
ลุงหมอคะ แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นเขาถูกกดน้ำให้ตายล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ เพราะถ้าถูกกดน้ำตายก็จะมีพฤติการการตายเหมือนการฆ่าตัวตายเลยนะครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเด็กๆ คนที่ถูกกดน้ำตายโดยพฤติการการตายถือว่าเป็นการตายโดยถูกฆาตกรรม หากถูกกดน้ำขณะมีชีวิต มีสติเมื่อตรวจสภาพศพ มักพบร่องรอยการต่อสู้ป้องกันตัว และอาจตรวจพบเศษผิวหนังของคนร้ายที่ซอกเล็บของผู้เสียชีวิต ในขณะที่ผู้เสียชีวิตต่อสู้กับคนร้าย ตรวจพบเส้นผม เส้นขน พบรอยกดบริเวณข้อมือ แขน ขา หัวไหล่ หรือบริเวณอื่นๆบนลำตัวของผู้เสียชีวิต ซึ่งร่องรอยเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในการหาตัวผู้กระทำความผิดต่อไป ทีนี้คงเข้าใจแล้วนะว่าพยานหลักฐานจากการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุในคดีที่มีผู้เสียชีวิต บวกกับการทำงานของเจ้าหน้าที่สอบสวน สามารถบอกเราได้ว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตยังไง และเป็นการฆ่าตัวตาย หรือว่าถูกฆาตกรรมกันแน่ สร้างสรรค์โดยมูลนิธิเอเชีย